สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พีททองเจือ โพสต์ข้อความถึงน้องมิย่าลูกสาวคนเล็ก รู้เลยว่ารักมาก ในช่วงที่ลูกสาวคนเล็กอย่างน้องมิย่าต้องเจอประเด็นข่าวความรักอยู่ในตอนนี้ คุณพ่ออย่างพีททองเจือ ก็มีความเคลื่อนไหวโดยล่าสุดออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของลูกสาว น้องมิย่าและคุณแม่พร้อมระบุแคปชั่นว่า All love for มิย่าในขณะที่คุณแม่อย่างเจ๋งวิไลรักษ์เองก็เคลื่อนไหวโพสต์คลิปน้องมิย่าขณะที่กำลังลงแข่งรถ พร้อมระบุข้อความว่าหมวยเท่สุดๆไปเลย เก่งมากๆ พรุ่งนี้วันแข่งแล้วนะ มีสติ สมาธิ สนามแรกในการแข่งเจอกันสนามยากเลย เป็นการเริ่มต้นที่ดีของอาชีพนักแข่งสาวคนเก่งของมี Fighting Love you ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Tini ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ